สวัสดีค่ะ วันนี้มาทดลองเล่นเกม Weapon Shop Fantasy งุยเปิดมาคือแบบหน้าจอแค่นี้เลยจริงๆอ่ะ ต้องมาปรับ Full Screen อ่ะ โอเค ค่อยยังชั่ว ใหญ่ขึ้นมานะจ๊ะ อ่ะ เกมนี้ก็คือซื้อมาราคาถูกมากอีกแล้ว แค่สิบกว่าบาทเองอ่ะ อืม แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันเล่นมันดีอ่ะ ถึงภาพมันจะแบบเก่าแก่ปูนนี้ แต่ด้วยราคาสิบกว่าบาท แล้วก็สไตล์ สไตล์เกมอ่ะ เราคิดว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดี อืม เนื้อเรื่อง ตอนแรกเนี่ยมันก็สงบสุขดี เราเป็น successful vampire เป็น vampire ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยู่ดีมีสุขในปราสาทของเรา แล้วก็ไม่ค่อยมีแสงอาทิตย์เท่าไหร่ แล้วก็อาหารเนี่ยก็แบบมีเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยั่งยืน วันหนึ่งอ่ะมี vampire hunter บุกเข้ามาจ้าที่ปราสาทของฉัน แล้วก็ทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ความน่ากลัวของน้ำมนต์เนี่ยมันเป็นเช่นไรนะจ๊ะ ก็คือเราเป็นแวมไพร์แล้วแหละอ่ะ โดนบุกจ้ะ โดนผู้กล้า ไม่สิ vampire hunter เนี่ยมาบุกปราสาทของเรานะ แล้วก็ ทำให้ เราเนี่ย หมด หมดยุคสมัยแห่งความเจริญรุ่งเรือง โอ้ โดนบุก โดนบุก โอ้ ขอร้องล่ะ โอ้ นุ่มนวลหน่อย อ้า ปราสาทของฉัน ย่อยยับหมดแล้วจ้า หนีตายจ้า หนีจ้า ตุยจ้า นี่ หนี หนีจ้า หนี หนี เพราะว่าโดน vampire hunter นี่เราจะมาปราบจ้ะ อ่ะ ชื่อของมันคือ เบลมอนต์ เนื้อเรื่องก็มีแค่นี้นะคะ หนีตุยมาเปิดร้านขายอาวุธ โอ้เนโอไม่นะ อ้า ยังไงต่อ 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 เอามีสัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งจ้ะ คุณไม่เห็นฉัน คุณไม่เห็นฉัน อ่ะ ไอ้นี่ก็เป็นแวมไพร์ อ่ะ ติดหนี้อีก อ่ะ เข้าไป อ่ะ นอกจากจะหนีตายนะคะ มาจากปราสาทแล้วเนี่ย ก็ยังติดหนี้ชาวบ้านเขา อ่ะ ถ้าเกิดไม่ใช้คืน ไม่ใช้หนี้คืนเนี่ย จะโดนปุยปุยำ เบลมอนต์นะคะ นอกจาก จะมา ยึดปราสาทเราแล้วเนี่ย ก็ยังทำให้เราเนี่ยต้องระหกระเหินมา แล้วก็มาเปิดร้านขายอาวุธอยู่ตรงนี้ จะมีสงคราม เราให้ ไอ้นี่ก็เหมือนมาบังคับให้เราเปิดร้านขายอาวุธ แล้วก็จะอ่าให้เรายืมเงินนิดนึงด้วยสำหรับการเปิดทำธุรกิจ นะ อะไรหัวเราะหรืออะไร อ๋อ เป็นมุกนิดนึงนะคะ ก็คือแบบ เอาอาหารมาให้ฉันเหรอ บอกไม่ใช่ เนี่ยคือสตาฟคนแรกของเธอ อ่ะ ให้อาหาร จบ โอเค ไอคนนี้ก็เหมือนเป็นแบบ โค้ชมาสอนนะ ก็คือจริงๆไม่ใช่โค้ชหรอก ก็คือเจ้านี่แหละ มาสั่งให้เปิดร้านขายอาวุธ ครับอาวุธ อ่ะ อันนี้คือเริ่มละ Get reward หนึ่งพันห้าร้อย โกนะจ๊ะ โดยการทำอะไรคะ ทำตามมันไปก่อนค่ะ Tutorial for beginner click the shop button ชึบ Craft table นะคะ หา craft table แล้วก็ซื้อ craft table ซึ่งก็คืออันนี้ นี่ เสร็จ แล้วก็ find the chest and buy it นะคะ หา chest คืออะไรคะ อันนี้เป็น shop upgrade นี่ แล้วก็ chest นี่ อันนี้ ก็คือเอาไว้เก็บของแหละเนี่ย อ่ะ ตู้เก็บของ แล้วก็ start button นี่ เลือก คนงาน work ให้ทำงานนะคะ อ่ะ ต่อมาก็มาคราฟของ อันนี้คือเรามีแค่อันนี้ กิ่งไม้ ครับ บอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าไอ้สตาฟเนี่ยมีค่าสแตทที่ดีอ่ะ ก็จะได้ของที่ดีด้วย อืม ต่อมาก็คือ อ่ะ คราฟเสร็จแล้ว แล้วก็คลิกที่ mission นะคะ แล้วก็เอา สิ่งที่คราฟเสร็จแล้วไปส่ง ลูกค้าที่น่ารักอันนี้ค่ะ ออเดอร์เสร็จแล้ว โอเค มันก็สั่งเยอะเลยนะคะ ต้องทำหลายอย่างนะคะ ต้องไปเก็บวัตถุดิบ เก็บวัตถุดิบ แล้วก็ craft ของ craft อาวุธ แล้วก็ขายเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาเงินมาใช้นี่นะจ๊ะ อ่ะ ตัวเราก็ถามว่า อุ้ยแล้วเราจะไปหา material พวกนี้ที่ไหน เราจะไปหาของจากไหนคะ เนี่ย ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ย ก็จะเจอ Vampire Hunter นะ อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องออกไปให้ใช้ลูกน้องค่ะ ใช้ลูกน้องออกไป ก็จะต้องมีอะไรเนี่ย อ่ะ ต้องมีม้า มีอาวุธสำหรับลูกน้อง แล้วก็ skill ด้วย อ่า ก็คือลูกน้องเนี่ย ไม่มีไอเดีย คือลูกน้องเนี่ยโง่นะคะ เราต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง ต้อง plan ทุกอย่าง ใส่อาวุธ ทำนู่นทำนี่ให้นะคะ อ่ะ แล้วก็ equipment แต่ละอย่างเนี่ยจะมี skill ติดตัว ก็คือต้องใส่อาวุธ แล้วก็มันจะมี skill มาให้ลูกน้องประมาณนี้ อะค่ะ ต่อไป ทำออเดอร์ตามสั่งอีกละ อืม อ๋อ ใหม่ อันนี้ให้ซื้ออะไร ให้ซื้อหมาไหนล่ะคะ หมา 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 อันนี้อ่ะ ซื้อมา แล้วไงต่อคะ อ่ะ นี่มีมาแล้ว แล้วก็ move ลิซ่า ไปที่ม้า เอาไป ต่อไป แจ็คลิซ่า แล้วไงต่ออ่ะ Staff icon นะคะ ต่อมาก็ทำไงต่อ Click the detail จ้ะ Switch Switch อยู่ไหนอ่ะ อ่า equipment นี่ตรงนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนอาวุธให้นาง ให้นางถือไป อ่า แล้วไงต่อ แล้วก็ switch icon ตรงนี้ ติดตั้ง skill อ่ะ first aid อ่ะ ได้ละ แล้วไงต่อ แล้วก็กดที่ม้า อ่า ออกไปผจญภัยจ้า อืม ทีนี้ลูกน้องเราก็จะไปผจญภัยนะคะ โอเค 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 เข้าใจ เข้าใจ มีธาตุด้วยระบบธาตุนี่ ไฟ น้ำแข็งอะไรเงี้ย ก็เป็นระบบธาตุทั่วๆไป แล้วก็ อ๋อ ลูกน้องจะต้องกินอาหารอีก อืม สามารถเรียกกลับมาอุ้ยนี่ข้อความนี้ก็ไวเหลือเกินอ่านก็ไม่ทันแปลให้ฟังก็ไม่ค่อยจะทันนะคะ ไม่มีอะไรก็คือต้องคอยดูลูกดูแลลูกน้องนั่นแหละอะ สั้นๆง่ายๆ ก็อ่านไม่ค่อยจะทันหรอกฉันก็เพิ่งเล่นนี่แหละค่ะ โอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะ อ๋ออ๋อโอเคค่ะแล้วให้ทำอะไรคะ อ๋อให้ดู beginner เอาไปสิ นี่อ่ะก็ไปละนางก็ไปละนางไปผจญภัยแล้วก็ดูตามดูนางว่านางทำอะไรอยู่นี่ ตึงตึงตึง อ่าฮีลค่ะฮีล ตีสไลม์นะคะ tutorial อันนี้ก็ให้เรา เฝ้าดูลูกน้องไปก่อน ใกล้ละใกล้ละ อ่ะโอเคสไลม์ตุยไปแล้วค่ะ เก็บของสิคะ อ๋อได้ sticky อ่าอ่าทำไงต่อขุดเหมืองอ่าได้ของได้ของ อืม ก็ให้นางตีไปเรื่อยๆ คือนางก็จะตีไปของนางนะ อ่ะดูต่อดูต่อนิดนึง ลิซ่า นี่ ตีค่ะลิซ่าสู้ค่ะสู้ อันนี้ก็คือของที่ drop มา เจอต้นไม้ อันได้ของ เจอสไลม์ ก็คือนางจะใช้ skill เดินตีของนางไป auto เรื่อยๆ เราไม่ต้องกดอะไร เป็นแบบ idle นะคะ อือฮึ เนี่ยเนี่ยก็คือ ลิซ่าเนี่ยก็มี heal ก็ตีไปเรื่อยๆหรืออะไรอะขนมมาให้นางเก็บอะหรืออยากให้นางเก็บ อ้าว หอยติดพิษอีก เดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ ติดพิษไปแล้วนะคะ แก้พิษยังไง ไม่รู้ อันนี้ไม่มีคำสั่งค่ะเราทำอะไรเลยนอกจากกลับมาแล้วก็ retreat ตรงนี้คือถอย เรายังไม่ถอยนะคะเพราะเรายังไม่ตุย First Aid จ้า ฮิวจ้า เดินต่อไปสิจ้าอุ้ยตายแล้วไออีสลามก็ฮิวได้แล้วจ้ะเนี่ย เอ๊ะลูกน้องเราก็เก่งเหมือนกันนะแหมลูกกระจอก คนแรกอ่าได้เชส ฮ่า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 หัวเราะ ได้ของ ตีไปค่ะ ตีไป ไม่รู้ว่านางจะ level up หรือว่าแบบอะไรยังไงตรงไหนเนาะ เดี๋ยวก็คงมีแหละ เพราะว่าค่า stat มีผลกับการทำอาวุธก็เดี๋ยวคง level up แล้วก็น่าจะมีลูกน้องมาเพิ่มเนาะ เราคงไม่มีลูกน้องอยู่คนเดียวหรอกเนาะ เออ เกมก็เล่นเพลินดูดเวลาแบบนี้แหละ มันต้องมีหลายๆอย่าง ถึงแม้ภาพมันจะย้อนยุคเป็นพิกเซลสมัยก่อน แต่ว่า detail ก็ไม่น้อยหน้าใคร สำเร็จแล้วค่ะ อ่า สำเร็จแล้วแล้วนางจะกลับบ้านเองไหม โอเค หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วไงต่อ Congratulations นะ อ่า จะกลับอ่ะ อืม Master Skill ด้วยจ้ะ นี่เป็นไง เอช พี เพิ่ม stat เพิ่ม Confirm อ่ะ ทำไงต่อ เอานาง เนี่ย New Deliver สั่ง สั่งจังเลยนะ ตอนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่า เจ้าจะทำงานเป็นแล้ว ดังนั้นข้าขอไปพักผ่อนก่อน <laughs> ทำงานไป อ่ะ เดี๋ยวก่อน สรุปฉันติดเงินคุณเท่าไหร่นะ โอ้ อ่ะ ไม่บอกอีก ไม่บอกอีก เชื่อเถอะ ถ้าไม่อยากรู้หรอกว่าเธอติดฉันเท่าไหร่ มันเหมือนแบบเยอะมากอะไรอย่างงี้ ออไร โอเค โอเค ประมาณห้าล้าน อ่ะ นี่ก็ช็อก ห้าล้าน ห้าล้าน ทำงานเข้าไปซะ วันหนึ่งเธอก็ใช้หนี้ฉันหมดเองนั่นแหละ โอ้ ไปซะแล้ว โอ้ ดิฉันต้องใช้หนี้ตั้งห้าล้านเหรอนี่ มีภารกิจมอบให้อีก อย่าลืมดูซะล่ะ โอ้ my god ห้าล้าน ห้าล้าน ก็รับภารกิจนะคะ นี่ อ๋อ ต้องมาใช้หนี้ห้าพันก่อนนะตรงนี้ รีวอร์ด คือเปิดแผนที่ใหม่ One O Friend นี่ Pre-order สั่งมี Sub Quest ด้วยจ้ะ Limited Time Mission นี่ อุ้ยตายแล้วแต่ละฐานไปแล้วจะหมดแล้ว One Wooden Helmet หามาให้ที่ไหนละจ๊ะ Sharpen Brand นี่โอ้แต่ละมีออเดอร์เข้ามาตลอดเวลาเลย แล้วก็นับถอยหลังแบบเวลาจริงด้วยจ้ะแม่เจ้า ฉันจะไปทำทันยังไงจ๊ะเนี่ยมีทุกสิ่งทุกสิ่งที่จะต้องทำ มีลูกน้องไหมจ๊ะฉันอยากได้ลูกน้องเพิ่มเนี่ยลูกน้องเนี่ย อ่ะ มีอีลิซ่าคนเดียวตาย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  ใครจะไปทำงานทัน อ่ะ I feel so empty ฉันรู้แล้ว คือฉันจะเอานางลิซ่ามา craft ของน่ะ จะ craft ของยังไงล่ะ นี่ฉัน craft อะไรไม่ได้เลยเนี่ย Sharpen Brand นี่ เมื่อกี้มันสั่งอะไรฉัน Wooden Helmet แล้วก็ต้องมีวัตถุดิบนี่ด้วยอ่ะครับ Need the staff ก็ฉันจะเอานางลิซ่าน่ะ นางลิซ่าน่ะ อ่ะ โอเค คลิก the exit นี่ to close tutorial ก็คืออันนี้เสร็จแล้วนะคะ tutorial เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ tutorial จบแล้ว อ่ะ นางลิซ่าคะ นางลิซ่านางกลับมาได้ไหมคะ ตั้งกลับมานี่ อ่ะ ฉันต้องเอานางลิซ่านี่กลับมา ฉันจะกดนี่ กดคลิกขวาค่ะ กลับมา ทำสิคะ wooden helmet นี่ค่ะ ครับไปครับ ของก็มีครบอังครับครับทำไมครับไม่ได้อะ doing nothing คืออะไรอ่ะ อ๋อไม่มี wood stick อันนี้ต้องมีต้องมีวัตถุดิบนี่ นี่ อันนี้ ครับก่อน ตายละ ดูดเวลาชีวิตเหลือเกิน จะกว่าจะทำสิ่งของแต่ละชิ้นเนี่ย อะ ทำเสร็จเราจะไปส่งออเดอร์ หรือว่าจะไปผจญภัยต่ออีก ใช่ไหมว่าแต่ละเวลานี่ช้ามากเลยเนี่ยต้องมีเร่งเร่งเวลานะต้องหามอสหรือหาอะไรมาเร่งเวลา อ่ะ ส่ง รับ quest deliver ค่ะ เอาไปค่ะ ก็ได้เป็นเงินนะคะ นี่ก็คือ ไหนดูซิ reward อุ้ยนี่อันนี้ดีกว่า ได้แบบ new recipe ด้วยอุ้ยตายแล้วจะทำ quest นี้ดีกว่านี่ฉันได้ new staff ฉันอยากได้คนงาน อ่ะ มาแล้วค่ะ เย่ เย่ จ้างมันมา เออ รู้แล้วค่ะ มีแบบมุกตลกนิดหน่อยๆ confirm นางนี่นี่ก็หิว เอาลิซ่าออกไปผจญภัยไหนดูสิ stat อุ๊ยอีโจ๊กเกอร์นี่เด็กเยอะนะเนี่ย ให้มัน craft ทำนู่นทำนี่ ค่ะ ก็เกมก็ประมาณนี้ อันเนี้ยก็คือเราก็ ยัง develop สร้างได้อีกหลายอย่างหลายสิ่งเลยนะคะ นี่ ทำอาวุธ ทำตีบวก กล่องเก็บของสำหรับเก็บ แล้วก็ทำ quest เนาะ ก็ เกมเล็กๆ ที่มีรายละเอียด detail แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น main quest นะคะ Staff quest ก็มีก็คือ unlock skill ก็คือต้องทำไปเรื่อยๆ ปลดล็อกนู่นนี่นั่นทำไปเรื่อยๆตาม mission นะ ดูดเวลาอีกแล้วเกมนี้นะคะ ซื้อมาสิบกว่าบาท ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะ เออ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ